ทวีปยุโรป สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นายพีรณัฐ ธารายศ เลขที่แปด สอง เด็กชายราชัน ยงยุทธ เลขที่สิบ สาม เด็กหญิงขวัญฤทัย บุญรักษ์ เลขที่สิบเจ็ด สี่ นางสาวเบญญาภา จิตจรัสบุญ เลขที่ยี่สิบเจ็ด ห้า เด็กหญิงปีวรา คำตัน เลขที่สามสิบ หัวข้อที่นำเสนอ หนึ่ง วิถีชีวิต สอง วัฒนธรรม สาม ศาสนา สี่ สิ่งแวดล้อม
วิถีชีวิต ยุโรปเป็นทวีปที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภาษา และประวัติศาสตร์ ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันออกไป อย่างไรก็ตาม ยังมีปัจจัยร่วมบางประการที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตโดยรวมของชาวยุโรป
วัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมของชาวคริสต์แบบประชาธิปไตย เพราะประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ รักอิสระเสรี รักการปกครองระบอบประชาธิปไตย หนึ่ง วัฒนธรรมกาแฟ การดื่มกาแฟเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวันของชาวยุโรป แต่ละประเทศมีวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่แตกต่างกัน เช่น ประเทศอิตาเลียน เอสเปรสโซ่ ฝรั่งเศสเน้นกาแฟดำ สอง อาหารหลาก สอง อาหารหลากหลาย อาหารยุโรปมีความหลากหลายอย่างมาก ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่หาได้ในแต่ละภูมิภาค เช่น อาหารอิตาเลียนเน้นพาสต้าและพิซซ่า อาหารฝรั่งเศสเน้นไวน์และชีส
ด้านศาสนา ชาวยุโรปส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ แบ่งเป็นออกเป็นสามนิกายคือ หนึ่ง โรมันคาทอลิก เป็นศาสนาของผู้ใช้ลัทธิละติน เช่น ในเบลเยียม ฝรั่งเศส โปรตุเกส อิตาลี ออสเตรเลีย สโลวัก เช็ก และโปแลนด์ สอง กรีกออร์โธดอกซ์ นับถือศาสนาในกรีซและยูโกสลาเวีย สาม โปรเตสแตนต์ นับถือกันในสแกนดิเนเวีย เอสโตเนีย ลัตเวีย เนเธอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร
ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม ชาวยุโรปตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมและให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การใช้พลังงานสะอาด หลายประเทศในยุโรปมีนโยบายส่งเสริมใช้พลังงานสะอาด เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม